อีกเรื่องหนึ่งที่อยากชวนคุยกันในวันนี้ วันนี้เป็นช่วงของสัปดาห์วัน Data Day ด้วยนะคะ ทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องของข้อมูลมากค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการจัดการภัยพิบัติ ประเทศไทยเจอภัยพิบัติมาแล้วหลายครั้งนะคะ คุณผู้ชมเองก็น่าจะเห็นภาพรวมมาแล้วทำไมมันเกิดถี่จัง เกิดแบบไม่รู้จบด้วยนะคะ เดี๋ยวไฟป่าก็มาละ เดี๋ยวควันฝุ่นฟันก็มานะคะ เดี๋ยวน้ำท่วมก็มาแล้วทำไมถึงยังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะมีกิจกรรมที่สยามพารากอนค่ะ เป็น Policy Forum น้ำท่วม ฝุ่นควันแล้วก็ไฟป่าถอดสมการภัยพิบัติ มีกูรูด้านภัยพิบัติหลายคนนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็ถกเถียงกันต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข้อมูลชัดเจนนะคะ ว่าหัวใจสำคัญของภัยพิบัติก็คือต้องลดความสูญเสียให้ได้ การจัดการภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องอาศัยข้อมูลนี่แหละค่ะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนะคะซึ่งในเวทีเนี่ยก็มีการพูดถึงภาคประชาชนด้วยนะคะ โดยภาคประชาชนมองว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยมาก ความต่อเนื่องในการจัดการภัยพิบัติก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ โดยคุณสมบัติบุญงามอนงค์ก็ได้ยกตัวอย่างสถานการณ์ใกล้ๆที่สุดเลยก็คือเรื่องของน้ำท่วมเชียงราย เป็นสถานการณ์ที่ภาคประชาชนก็ต้องอาศัยข้อมูลและ เรื่องของข้อมูลหน้างานกันจริงๆ เพื่อวางระบบประเมินคนของแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการช่วยเหลือ สิ่งนี้ก็สะท้อนว่าภาครัฐนั้นยังไม่สามารถจัดการภัยพิบัติได้อย่างดีพอค่ะ แม้ว่าภาคประชาชนจะพยายามทำข้อมูล แต่ว่าการเชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานเนี่ยก็ยังยากอยู่นะคะ เรื่องนี้ก็มีความคิดเห็นจากรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชด้วยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการภัยพิบัติ และอีกหมวกหนึ่งก็คือรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะอาจารย์เห็นด้วยนะคะกับการจัดทำระบบกลุ่มคนเปราะบาง แล้วก็เล่าถึงข้อจำกัดต่างๆ ที่ภาครัฐไม่สามารถจัดการภัยพิบัติได้ แม้ว่าจะกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นไปแล้วค่ะ แต่ว่าภัยพิบัติมันก็ข้ามเขตการปกครองข้ามพรมแดนกันด้วย กฎหมายที่ถืออยู่ก็ยังมีความย้อนแย้งด้วย อาจารย์ย้ำเลยค่ะว่าในหน้างานของการจัดการภัยพิบัติสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นเสมอกับคนทำข้อมูลก็คือเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดในยามวิกฤตแบบนี้จึงจำเป็นต้องมีการจัดระเบียบข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และจัดลำดับความสำคัญของการให้ความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดค่ะ
บทเรียนนี่ถอดกันจังเลย แต่ไม่มีใครตั้งใจจะแก้สิ่งที่อยู่ในบทเรียนนั้นจริงๆ พอลุกขึ้นอยากจะแก้เนี่ยอย่างเชียงรายที่เขามีปัญหาเนี่ยพอเขาลุกขึ้นอยากจะแก้ถามว่าเข้ารอบงบประมาณของหน่วยงานได้ไหมเข้าไม่ทัน
อา
รอไหมล่ะ2 ปี เขาก็ไม่รอหรอกเพราะเขาไม่รอเกิดอะไรขึ้น
อ๋อค่ะ
NGO ทำเอง เอกชนทำเอง มหาวิทยาลัยเดินหน้าทำเอง
อืม
กระพร่องกระแพร่ง fragment ต่างคนต่างทำต่างคนต่างมีของดี ถึงเวลาก็ขิงใส่กันอีกก็ไม่พอใจกันอีกก็ไม่ได้ integrate กันอีก ด้วยความที่มันข้ามพื้นที่เยอะเกินไป ข้ามพื้นที่ทั้งอำนาจ พื้นที่กายภาพ พื้นที่ของการทำงานในทักษะของแต่ละคน เพราะฉะนั้นพอมันต่างคนต่างทำอะค่ะงานภัยพิบัติมันต่างคนต่างทำไม่ได้ เมื่อตอนมันเกิดมันข้ามพื้นที่ได้มันข้ามอำนาจได้
อือฮึ
มันข้ามการทำงานได้ แล้วคุณมาต่างคนต่างทำแล้วจุดเชื่อมมาทำไง เวลาเรากระจายอำนาจให้แต่ละพื้นที่สามารถบริหารจัดการได้ด้วยศักยภาพของตัวเองเนี่ย ช่วยกรุณาทำให้เขามีศักยภาพเช่นนั้นจริง ๆ ด้วย ไม่ใช่ผลักภาระมันสิ่งที่คุณไม่ควรจะกระจายอำนาจจนทำให้เขาขาดคือข้อมูล
ค่ะ
คุณต้องแชร์ข้อมูล คือข้อมูล เวลาข้อมูลมัน integrate มันไม่ใช่การรวมศูนย์อำนาจนะคะไม่ได้บอกว่าหน่วยงานหน่วยเดียวที่เป็นฝ่ายทำได้ไม่ใช่ แต่ข้อมูลมันต้องถูกแชร์ให้ใช้ ทุกคนมันต้องเข้า Open Data ได้ตราบเท่าที่ไม่ติด
ค่ะ
PDPA สองอันนี้มันจะฟังเหมือนสวนทางกันนะคะ มันก็เลยอาจจะยากหน่อยสำหรับการทำความเข้าใจว่าต้องใช้ยังไงถึงจะบริหารจัดการได้
คำถามใหญ่ที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งคือข้อมูลของไทยตอนนี้มีมากเพียงพอหรือยังนะคะในมุมมองของนักวิชาการอย่างอาจารย์ชูโชคอายุพงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการภัยพิบัติของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์มองว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลเพิ่มแล้วนะคะแต่ว่าหลักการสำคัญในการจัดการภัยพิบัติคือต้องจัดลำดับความสำคัญแล้วก็สื่อสารข้อมูลไปถึงมือประชาชนให้ได้ค่ะโดยยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมสิ่งที่ประชาชนต้องรู้ข้อมูลในช่วงของการก่อนเกิดภัยระหว่างเกิดภัยแล้วก็หลังเกิดภัยก็จะไม่เหมือนกันด้วยก่อนเกิดภัยประชาชนก็อยากรู้ว่าพื้นที่เสี่ยงเช็คยังไงอยู่ตรงไหนบ้างระหว่างเกิดภัยก็อยากรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหลังเกิดภัยก็จะอยากจะรู้ว่าจะต้องเยียวยากันยังไงบ้างแค่ไหนนะคะแต่ความจริงที่เกิดขึ้นในการบริหารจัดการปัจจุบันมันดูสวนทางกับสิ่งที่ประชาชนคิดค่ะนั่นก็คือวัฏจักรที่วนเวียนไม่รู้จบพอเกิดน้ำท่วมฝนตกก็จะเข้าสู่ภาวะสู้ภัยต่อจากนั้นก็มีการฟื้นฟูเยียวยาแล้วก็มีการถอดบทเรียนสร้างความร่วมมือกันเป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะคะถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็ต้องทำให้ข้อมูลนั้นสามารถเชื่อมโยงกับทุกฝ่ายให้ได้จริงๆลองฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์ชูโชคค่ะ
วัฏจักรที่ไม่พึงประสงค์อันหนึ่งที่จริงเมื่อก่อนโลกเราเป็นทุกประเทศปัจจุบันเนี่ยจะเหลือเฉพาะประเทศที่ไม่ค่อยเจริญที่เป็นวัฏจักรที่ว่าเวลาไม่เตรียมการก่อนไม่มีการเตรียมการการป้องกันและบรรเทาเนี่ยใช้การบรรเทาใช้เงินเยอะกว่า การป้องกันใช้เงินน้อยกว่าแต่มันสามารถทำให้ภัยมันน้อยลงบรรเทาก็น้อยลงตามเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงเราจะทำอะไรก็เมื่อเกิดเหตุแล้วอย่างเช่นตอนน้ำท่วมเรามาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีโครงการน้ำท่วมมาช่วยเหรอตอนนั้นหลังจากที่น้ำท่วมหายไปแล้วเนี่ย โครงการนี้ขึ้นไปก็ไม่รับการสนับสนุนละ พอมีหน้าแล้งมีไฟป่า ก็ตกใจไฟป่ากันใครเอาน้ำท่วมไปพูดตอนนี้ก็ไม่เอา
ผลกระทบและก็ความสูญเสียที่น้อยที่สุดก็เลยน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของการเขียนสมการใหม่ในการจัดการภัยพิบัตินะคะบทเรียนที่ได้มาแล้วและการใช้ข้อมูลการเปิดให้ข้อมูลนี้สามารถเข้าถึงทุกคนได้จึงเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆมีข้อเสนอจากจิสด้าด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าหลังจากนี้ไปข้อมูลเราควร cleansing ข้อมูลกันใหม่ค่ะแล้วก็สามารถให้ประชาชนและหน่วยงานสามารถใช้ซ้ำได้อย่างต่อเนื่องจะได้ไม่เสียทั้งเวลางบประมาณสิ่งสำคัญก็คือการแชร์ข้อมูลร่วมกันให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ที่บอกว่าถ้าเกิดเราให้ความสนใจเรื่องของ Open Data นั้นข้อมูลจริงๆเราข้อมูลทั้งหมดเนี่ยต้อง ผู้ใช้เนี่ยต้องสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นได้นะครับแต่ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของแค่เส้นทางในการให้บริการข้อมูลออกไปเนี่ยภาครัฐอาจจะ ยังไม่ให้บริการได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับในทุกๆหน่วยงานนะครับในปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานรัฐกับหน่วยงานรัฐเองหรือหน่วยงานรัฐกับประชาชนนะครับช่องทางนั้นอาจจะพูดได้หลายประเด็นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเองในการให้บริการหรือ ความรู้ความสามารถในการที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนข้อมูลนะครับให้พร้อมใช้ในการที่จะให้ถึงประชาชน
เป็นความหวังนะคะจากเวทีในครั้งนี้ว่าจะสามารถรวมข้อมูลกันได้อย่างไร เพื่อให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถแชร์ร่วมกันได้และสิ่งสำคัญมากที่สุดของการจัดการภัยพิบัติที่มันวนลูปไม่รู้จบแบบนี้คือประชาชนสามารถป้องกันตั้งรับแล้วก็ปรับตัวได้เป็นอย่างดีนั่นเองคุณผู้ชมติดตามข้อมูลเรื่องของ Data เหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะ ทางเพจ The Active ด้วยแล้วก็ทางเพจของ Policy Watch ThaiPBS